สวัสดีค่ะ อุ่มนะคะจาก Home Sweet Home บ้านนี้มีรักค่ะ วันนี้นะคะ อุ่มพามาชมหมู่บ้าน Golden Village กิ่งแก้วนะคะ อยู่แค่ซอยต้นๆนี้เองนะคะ เข้ามาจากถนนบางนาตราดนะคะ ก็จะเจอหมู่บ้านนี้นะคะ บ้านหลังนี้นะคะ อยู่บนพื้นที่ 66 ตารางวาเลยนะคะ พื้นที่ใช้สอยมากถึง 198 ตารางเมตรเลยค่ะ มี 4 ห้องนอนนะคะ 3 ห้องน้ำนะคะ และยังมีห้องแม่บ้านด้วยค่ะ เดี๋ยวอุ่มพาเข้าไปชมข้างในกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยก็คือบริเวณที่จอดรถตรงนี้นะคะ คือกว้างมากจอดได้ 2 คันแนวนี้เลยนะคะ แล้วก็ลึกด้วยนะคะ ก็ยังสามารถจอดมอเตอร์ไซค์หรือว่าทำเป็นพื้นที่เก็บของด้านหน้าบ้านได้เพิ่มเติมด้วยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนหน้าบ้านนะคะ ทางเจ้าของบ้านปูสนามหญ้าไว้อย่างดีนะคะ ก็คือมีพื้นที่พักผ่อนสามารถเอาโต๊ะไม้หินหรือว่าเก้าอี้นั่งเล่นมานั่งตรงนี้ได้เลยนะคะ เข้ามาในบ้านนะคะ จุดแรกเลยก็คือมุมนั่งเล่นตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น living room กว้างเลยนะคะ ก็คือเป็นหน้ากว้างของบ้านเลยนะคะ แล้วก็ถัดจาก living room ก็เป็นห้องนอนชั้นล่างนะคะ อยู่มุมนี้ค่ะ ก็กว้างเลยนะคะ ถ้าใครจะอยู่ข้างล่างจะทำเป็นห้องออฟฟิศทำงานก็ได้นะคะ แล้วก็ได้เห็นวิวสวนข้างๆด้วยนะคะ ห้องน้ำตรงนี้ก็มีโซน shower แยกต่างหากให้ด้วยนะคะ มีห้องน้ำอยู่ใต้บันได และบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านหลังมุมด้วยนะคะ ดังนั้นก็จะเห็นพื้นที่โล่งด้านข้างด้วยนะคะ จอดรถด้านข้างได้อีกหลายคันเลยค่ะ ถัดจากห้องนอนชั้นล่างแล้วนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูห้องครัวก่อนนะคะ ห้องครัวก็อยู่บริเวณชั้นล่างตรงนี้นะคะ ด้านหลังของบ้านตรงนี้ค่ะ มีเคาน์เตอร์ไว้ให้ประมาณนึงแล้วนะคะ สามารถเอาเตามาตั้งได้ แล้วก็มีซิงค์ล้างจานให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีขนาดใหญ่ มุมนี้สามารถตั้งเครื่องซักผ้า มุมนี้ตั้งตู้เย็นได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมชั้น 2 กันค่ะ ขึ้นมาดูชั้น 2 กันนะคะ อุ่มชอบมากๆเลยค่ะ ชั้น 2 ที่นี่นะคะ ขึ้นมาปุ๊บก็จะเจอ living room ขนาดใหญ่ด้านหน้านี้นะคะ จะทำเป็นมุมนั่งเล่นก็ได้ หรือว่าทำเป็นโซนไหว้พระก่อนเข้าห้องนอนกันก็ได้นะคะ เดี๋ยวพาไปดู master bedroom กันนะคะ จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนี้นะคะ Master Bedroom ที่นี่นะคะ ก็มีขนาดกว้างมากนะคะ แล้วก็มีระเบียงส่วนตัวกว้างด้วยนะคะ สามารถออกไปรับลมชมวิวได้นะคะ บริเวณนี้ก็สามารถ built in ทำเป็น walk-in closet ได้ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ ส่วนบริเวณนี้นะคะเป็นห้องน้ำด้านนอกนะคะ ที่ใช้สำหรับห้องนอนเล็กทั้งสองห้องนะคะ ก็ใช้บริเวณห้องน้ำตรงนี้ได้ค่ะ ห้องนอนที่2นะคะ เป็นห้องที่มีระเบียงส่วนตัวด้วยค่ะ ดังนั้นใครอยู่ห้องนี้นะคะ ก็สามารถออกไปใช้ระเบียงด้านหน้าด้วยเช่นกันนะคะ แยกส่วนกันกับห้อง Master Bedroom ค่ะ ห้องนอนนี้เป็นห้องนอนที่3นะคะ ก็คือเป็นห้องที่อยู่ด้านหลังนะคะ มีพื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ สามารถมองเห็นส่วนกลางมุมนู้นได้เลยนะคะ แล้วก็อยู่ด้านข้างก็เห็นมุมสวนของเราได้ด้วยเช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวอุ๋มจะพาไปชมด้านนอกของบ้านนะคะ บริเวณพื้นที่ของห้องแม่บ้านนะคะ ออกมาด้านข้างนี้ได้เลยค่ะ บริเวณนี้นะคะ เจ้าของบ้านต่อเติมหลังคาเพิ่มออกมานะคะ ก็คือเป็นส่วนของห้องแม่บ้านแล้วก็ห้องน้ำแม่บ้านนะคะ ห้องแม่บ้านขนาดใหญ่ ถ้าใครมีแม่บ้านก็เป็นห้องเก็บของได้เลยนะคะ และตรงนี้ก็ต่อเติมเป็นโซนซักล้างนะคะ ก็ร่มรื่นนะคะ มีแท้งน้ำและปั๊มน้ำนะคะ ติดตั้งไว้ให้พร้อมใช้งานเลยค่ะ และตรงนี้นะคะเราก็จะเห็นสวนด้านหลังบ้านค่ะ สามารถต่อเติมพื้นที่เพิ่มขยายมาได้อีกเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับการชมบ้านในวันนี้นะคะ อุ่มแนะนำเลยค่ะ เป็นบ้านหลังมุมพื้นที่ขนาดกว้างเลยนะคะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยเกือบ 200 ตารางเมตรแล้วนะคะ หย่อนไปแค่ 2 ตารางเมตรเองค่ะ แล้วก็ทำไว้พร้อมอยู่เลยนะคะ ติดตั้งทั้งแอร์ทั้งโคมไฟตกแต่งให้ประมาณนึงไปแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะทักเข้ามาที่ LINE แอดของเราเลยค่ะและหากใครชอบคลิปนี้นะคะ อุ๋มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Home Sweet Home บ้านนี้มีรักด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ